โดยพี่พี่น้องเนาะ สวัสดีละ มาได้ใช้นี่ ฮะ มียังมาขามบ่นะมือนะ มาขายบ่ มามาขายบ่ <laughs> อันนี้นะขายบ่ขายบ่
เจ้า
อืมถุงเท่าไรนะ ฮะเจ้าสิขายถุงเท่าไร
มีสามพัน
ถุงสามพันกีบ เมนบ่ <laughs> เออไอ้ไอ้น้องว่านี่ล่ะ บ่น้องเจ้าบ่นี่
บ่
มันไผซะ คืออุ้มมา อืมเห็นย่างมาแต่พุ่นให้เฮือนเจ้าอยู่ไส บ่เฮือนเจ้าอยู่ไส อืมเดี๋ยว <laughs> เออเจ้าหาขายมาคามบ่นี่น่ะ
เจ้า
อืมโดยเบิ่งฮะเบิ่งมะขามนี่อ๋อมะขามมะขามหวานบ่นี่
บ่
อืมมะขามส้ม เออเพิ่นขายโลเท่าไหร่น้ำบ้าน บ่
โลสามพัน
โลสามพันกีบเนาะอ๋ออันนี้ก็สิได้โลหนึงเนี่ยเนาะ โดย <laughs> เอาเพิ่นขายมะขามพี่น้องเลยเจ้า ไอ้นางได้ซะมาขายยังเจ้าอุ้มน้องมาซื่อบ่บ่น้องเจ้าเองบ่
บ่
เอาไผซะ บ่ล่ะ <laughs> เออเลย เอาเสียสิมาขายให้ไผอันนี้นะเพิ่นซื้อบ่เพิ่นมาหับซื้อบ่ มาขามนี่ บอกไหม เออไอ้สิซื้อซอยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อายใส่เบิ่งเบิ่งเอามาปรุงอยู่ฮะ ไอ้สิเบิ่งเบิ่งอยู่เอาลงมานี่ อืมไอ้สิไอ้สิซื้อซอย นี่ โอ้หนักอยู่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ ใส่ <laughs> โอ้ โอ้ได้จักโลอันนี้เจ้าเคยขายแต่เก่า บ่ ฮอดโลอยู่บ่ขาย <laughs> เออ เลย อ่ะนั่งนั่งน้อง นักนักพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฮอดอยู่สองโลพู้นแหละอันนี้ เออเด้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 อซื้อหยังเจ้าน่ะ บ่
ชื่อชอนคำ
ซื้อน้องสอนคำ จักจักปีแล้วฮู้อายุตัวเองอยู่บ่ ฮะ บ่ฮู้ซะ <laughs> เออพี่น้อง บ่ อุ้มน้องมานำทางนี่เนาะ อืมโดยเดี๋ยวอ้ายสิซื้อนำเด้อ
เจ้า
อันนี้เบิดนี่อันสิบพันขายบ่ ขายบ่สิบพัน
ใช่
<laughs> โอ้ย แกะมาขามหาเองบ่ล่ะนี่ บ่เจ้าหาเองบ่
เจ้า
อืมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยอันเฮือนเจ้าอยู่ไสนะเจ้าบ่น่ะ บ่ เฮือนเจ้าอยู่ไส อยู่ทั้งพุ่นทั้งหลังพุ่น อืมมีน้องมีอ้ายมีเอื้อยอยู่บ่เจ้าน่ะมีอ้ายเอื้อยเจ้าคน
เอื้อยผู้หนึ่ง
เอื้อยผู้หนึง มีน้องอยู่บ่
น้องสอง
อ้าน้องสองคนผู้พี่น้องเลย โดยอันอันพ่อแม่ไปใช้สาพ่อได้บ่ได้มาขายนำบ่ เพิ่นเฮ็ดหยังพ่อแม่เจ้า <laughs> เออโดยโดยอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจันทร์สิซื้อซอยเด้อ ขายบ่ ขายอยู่เนาะ <laughs> บ่ได้ดีเลยทำอยากขายนี่ไอ้สิซื้อสิบพันขายบ่
ขาย
ขายเอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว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 อาจารย์สิซื้อน้ำน้องน้อยเพิ่นพี่น้องมาขาม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ขอถามแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวว่าจะสิซื้อซอยเนาะ อืม อ๋ออันนั้นเลยสะมาได้ใช้นะ บ่ละ <laughs> โอ้กระตัวก็มุ่มเมาพี่น้องมีแต่ดิ้งจะไล่อันนี้ อ๋อ เฮ้ยอันนั้นผู้อุ้มน้องนี่นะเดี๋ยวมาพี่ละมาพี่สิถามนี่ มานำกันว่าไอ้เอ้ยเอ้ยน้องกันบ่นี่
บ่
หมู่กันได้ซื้อบ่ อ๋อเจ้าสิมาขายให้ไผอันมาอยู่นี่นะ เพิ่นมาซื้อบ่ บ่ <laughs> เออแบบว่ายืนนำทางเนี่ยก็ถ่ายเพิ่นกายมาเลยสิขายเพิ่นบ่ <laughs> โอเคโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์สิเอ่อซื้อซอยซะเนอะ อืมก่อน โอเคนี่ ฮู้อยู่บ่ใบยังฮู้อยู่บ่ ใบใบจะพันเนี่ยนี่ใบพันบ่
ไปแล้วมัน
โอ้ยฮู้อยู่พี่น้องเลย อ่าให้เบิดนี่เอาอยู่บ่ ฮะ <laughs> เออพี่น้องเลย อันนี้ได้ใส่ใบยังอันนี้
ใบใบจิบ
ใบสิบนี่จักอยู่พี่น้องเนาะเป็นจักเงินอยู่พี่น้องเลย นี่อ่ะให้สามพัน แต่ว่าบ่ไอ้บ่เอาหรอกเด้อ เอาไว้ขายแล้ว <laughs> เอาไว้ขายเอาไว้ขายซะเนาะแต่ว่าว่าไอ้อันเอาเมื่อบ่ได้แล้วเนาะมาไก่พี่น้องเลย เอออันนี้โลสามพันเป็นขายเนาะ หาแก้เองว่านี่นะ <laughs> หาแก้เอง เอาละ
เอวอยู่จอดก็
อืม เฮ้ย น้องลาเพิ่น ฮะ ซื้อขนมเด้อ เออหนุ่มมือก่อนเลย <laughs> เอาละ เออหนุ่มมือก่อนหนุ่มมือเอาผู้ใหญ่เอาเงินให้เออหนุ่มมือเด้อไว้ซื้อขนมกินเด้อเพราะว่าไอ้จันบ่ได้ซื้อขนมมาพี่น้องเลย หนุ่มมือก่อน หนุ่มมือก่อนเด้อไอ้เจ้า อุ้ยหลายคนแท้นี่บ่ให้หรอก <laughs> เนาะ โอ้ยเงินบ่พอพี่น้องเลย โอเคโอเคซะไปไปห่มหมดเด้ออย่าแข่งแดดเนาะเดี๋ยวบ่สบายเด้อ อืมป้าไอ้บ่เอาดอกอันมะขามเนาะเอาไว้ขายซะ เออเด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้บ้านยังบ้านยังเพิ่นเอิ้นบ้านยัง ฮู้อยู่บ่ซื้อบ้าน ฮะ <laughs> ฮู้อยู่ว่าบ้านบ้านยังอันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านยังนะ
ปันละวาย
บ้านละวาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้านละวายเนาะอยู่เมืองพีนพี่แหละ <laughs> โอเคโอเคซะไปซะไปอยู่ห่มเด้อ โอ้เห็นน้องน้อยเพิ่นอุ้มมาขามมาขายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นอีกเอ่อชนเผ่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะชนเผ่าลาวเทิง เอ่อมื้อนี้ก็ว่าจันมาอยู่ที่หมู่บ้านเอ่อนาวายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยู่ทางเมืองพีนพี่แหละเอ่อเฮาก็มาครบทีมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมีบ่าวเตียงบ่าวยาวบ่าวบุญบ่าวเสียงน้อยเนาะ มาครบกันเบิดเลย <laughs> โดย ก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวว่าจันสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชม ธรรมชาตินำทางเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ อ่าห่างไกลตัวเมืองพอสมควรพี่น้องเลยเนาะอ่าแต่ว่าพื้นไผ่นี่เขามาฮอดอยู่เนาะ อ่านี่แหละอ่าเฮือนซานกับหลังน้อยๆก็รอบแกลบพี่น้องเลยอยู่ตามป่าตามลงอย่างนี้เนาะพอดี <laughs> ว่าจันผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็เห็นน้องน้อยเพิ่นเอาอ่า มะขามพี่น้องเอ้ยขายมะขามพี่น้องหิมทาง อ่าว่าจันก็ได้อ่า อ่าเอาเงินให้เพิ่น <laughs> เนาะพี่น้อง สาวพันพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นว่าโลละสามพันกีบพี่น้องเนาะแต่ว่าว่าจันบ่ได้เอา มะขามนะเพิ่นซ้ำ โดยโดยโดย กะโอเคพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ว่าจันก็มาพ่อ อ่าครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ย ที่ไผไหม้เฮือนเพิ่นว่าซั่นเนาะ อ่าแต่ว่าเรื่องราวสิเป็นจังไดนั่น บ่าวจันก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่าวจันก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านนาวายพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางเมืองพีนคือเก่าพี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ผ่านมาเห็นเฮือนเพิ่นไผไผไหม้ คือเขาสอบถามเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดเนาะอันนี้เนาะโดย เอาเนาะเขากลับสบายดีเพิ่นซะก่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีโดย <laughs> โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เด้มื้อนี้
สบายดี มื้อนี้หันมาแต่
โดย
นาทางสวน
มาถึงทางสวน โดยอันนี้อันนี้มีหยังเนาะในไผไหม้เฮือนบ่นี่นะ
ไฟไหม้ไฟไหม้เฮือน
โอ้ย
ลูกเขาเป็นบ้าเลย
โดยอันนี้เฮือนแม่บ่นี่นะเฮือนไผอันนี้
เฮือนเฮือนลูก
โอ้เฮือนลูกเนาะ
เออเดี๋ยวนี้เฮือนไฟไหม้แหละลูกอยู่นำกันแม่อีก
โอ้อันนั้นเพิ่นก็ยังอยู่บ้านอยู่เนาะอันลูกกะ
อืม อยู่บ้านนี้แหละ
โดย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 อันนี้บ้านยังแม่เพิ่นเอิ้น
บ้านละวาย
วันนาบายเมืองพีนเนาะ
เออทางเมืองพีน
อืมโดยพี่น้องเอ้ยจ้าอันนี้มันใหม่แต่เฮิงนะบ่ไผใหม่เฮือนใหม่ซ่านนี่
เฮาเกี่ยวข้าวนี่แหละแล้วเกี่ยวข้าวนี่แหละ
อ๋อก็ประมาณเดือนสองสามเดือนผ่านมานี่เนาะ
เออ
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยเจ้ากะว่าสภาพเฮือนซ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเฮือนลูกชายบ่
เออ
โอ
โดยโดย้ลูกชาย
โดยแต่ว่าเพิ่นไปใช้แต่ตอนนี้
เด้ขนาด
อ่าเพิ่นเป็นนี่ได้ตอนนี้
ตอนนี้มันเป็นบ้าคือมันดีใครอยากใครได้
อ๋ออันอันเป็นว่านี่เป็นเริ่มมาจากไสเนาะอันแบบเริ่มต้นจากไผใหม่นี่ว่าเพิ่นจึงเป็นนะ
ตอน เออเป็นก้อนเป็น
อืมโดยโดย
มันเป็นบ้าก้อน
อ๋อ
เป็นบ้า
อันเพิ่นอยู่กับไผนะครอบครัวนี่
อยู่กับเมียมาปะแล้วเมียเป็นบ้าแล้วเมียมือเฮือนล้างอีก
อ๋อโดยโดย
มือแล้วปะแล้วเมียเมียมือ
เอ่อเมียป้ากันแล้วตอนนี้เนาะ
อืมปะกันแล้ว
โอ
เขามือแล้ว
้โดย เจ้า เอ่อ ไผใหม่นี่ก็อันใหม่ตอนได้ยามกลางคืนบ่นี่
กลางคืน
ตอนกลางคืนเลย โอ
สิบส้องโมง
เออเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นเฮ็ดเองบ่ไผนี่หรือว่ามันใหม่อีกมัน
เจ๊กมันมันเฮ็ดกินเจ๊กเฮ็ดไปช่างหาโหนอ
เออเพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นแม่นบ่
อืมพอดีเมียหันเมื่อปะแล้ว
เออ
มันเป็นป่าตอนนั้น
แต่เพิ่นอาศัยอยู่คนเดียวบัดนี้เนาะก็เลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืม อืม
สิแม่นพื้นไผมันเต้นมันหยังบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้
อืมใหม่กลางคืนเลย
ไม่กลางคืนชิบช่างกลางคืนน่ะชิบช่างโมงเขาไปมาแต่ลินไปเช้าไปปลุก
เออ เจ้า โดย
ไปปลุกว่าแม่แม่ไผไหม้คืนอะละแล้ววะ
<laughs> เอายังทันอยู่บ่นี่
บ่ทันเลยหมด
มุนบ่เลยเผาอยู่นี่เลย
มุนหมดเลยอืม
อ๋อเหลือแต่โครงห้างเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นเป็นบ้าบ่
เป็นไข่แน่
แต่ว่าใครใครได้บ่
อืมอยากอยากไข่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นซื้อได้ไหนเพิ่น
อะละ
ซื้ออะละ
อืม
เออจักจักปีแล้วอายุเพิ่นฮู้อยู่บ่แม่
ชาวยุ้ยนู่
<laughs>
ชาวห้าปีแล้วได้
เอออันลูกในคิงนี่บ่ลูกแม่นี่
ลูกคิง
ลูกกกบ่ลูกหยังลูกอันคนที่เท่าไหร่
ลูก ลูกก้าง
อืมมีแม่นี่มีลูกจักคนนะ
ลูกแม่หันอยู่หันหก
หกคน
อืม
โอ้อันเฮือนซ่านแม่อยู่ทางใดนี่
แน่นี่เลยแน่
เอออยู่นี้เฮือนแม่เนาะ
อืม
อันนี้เป็นเฮือนลูกเนาะ
หุ่นลูกลูกชายลงหุ่นต่างเอาเมียแล้วก็ลงหุ่นต่าง
โอ้โดย เออเพิ่นออกเฮือนออกมาอยู่นี้เนาะ
อืม
มาแหละลูกป้ากับลูกกับเมียอะไรเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะแต่ไผกับไม่เฮือนไม่ซ่านเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม
เออแบบนั้นพี่น้องนะเพิ่นยังบ่ได้มีลูกมีเต้าบ่
มีผู้นึงลูกหันมีแล้ว
อื มโดยโดย
แม่มานะเมื่อ
แต่ตอนนี้ก็เพิ่นไปอยู่ไสซะบัดนี้ อันไผใหม่เฮือนเพิ่นแล้วนี่
อยู่ อยู่นี่แหละ
เออ
มันป๊อบ
โดย
ตอนไผ่ใหม่มันป๊อบจักอยู่ใช่อยู่ใช่แม่หาก็บ่เห็นกลางคืน
<laughs> เออ เจ้า อ๋อใหม่เบิดคักแน่ดีนี่เนาะ
ตอนเช้าพุ่นจังเห็น อืม
ใหม่เกลี้ยงเลยเดือแต่เสาเดือแต่โค้ง โอ้พี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย ใหม่ <laughs> เออ อืมเอาเอาเอาท่านได้แต่หยังมีมีหยังในท่านเอาท่านนี่
ได้หนึ่ง จาก จากใช้เต้นหน่วยหนึ่ง
อืมเอาแต่จักกันตัดไม้เห็นบ่
อืม
ท่านหน่อยเดียว
หน่วยเดียวแหละหมด
ย่องหั่นหมดศาสตร์มอนมอนมุ่งใหม่บ่เลย
หมดบ่ได้เพราะยัง
เอ
เม็ดหนึ่งก็บ่ได้
อพี่น้องเอ้ยเจ้า
หมาก็บอกหมกแตกโอ้บ่เกียง
อืม
นี่
โดยเนาะก็
นี่มาแต่เฮือนแม่นี่
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยซึ่งเพิ่นเอ่อเป็นลูกของแม่เพิ่นเองเนี่ยเนาะ
อืม
อันแม่ชื่อจังไดนะ
ชื่อแม่อาวัน
อาวัน
อืม
<laughs> เอ่ออายุจักปีแล้วแม่นี่
ห้าสิบโอ้ย
ประมาณห้าสิบแล้วแล้วเนาะ
อืม ได้แล้วห้าสิบ้
โอ โดยพี่น้องเอ้ยเจ้าก็นี่ก็เป็นเฮือนลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เอ่อเพราะว่าว่าจันเอ่อกายมาเห็นเนาะก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่แหละเฮือน ไผใหม่เนาะ <laughs> ว้าโถพี่น้องเอ้ยใหม่เดือแต่โค้ง โอ้ยโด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 ย เจ้าก็คือแบบอัน เดือแต่คิงนะบ่แล้วเพิ่นก็ตอนนี้เนาะบ่มีหยังเลยเนาะ
เออนะ บ่มีหยัง
เออสาดหมอนมุ้งผ้าห่มผ้าแพรเสื้อแพร
หมด มีแต่พี่น้องเอามาให้
เอ
ผง
อโดย
ผ้า
เจ้า
มุง นุ่งเชื่อชงเขามาให้หมด
<laughs> โดยโดยโดยอันแม่นี่ก็อันเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอืมเฮ็ดหน้า
เฮ็ดนาอยู่
อืม
เออโดยลูกแต่ละคนน่ะมีครอบมีครัวบ่เลยบ่นี่
ยังยังยังช่อง
ยังสองคนยังบ่ทันมีครอบมีครัวเนาะ
อืม
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้า นั่น โดยเนาะกะแม่ก็เป็นคนบ้านนี้บ้านกกบ้านเข้าเลยบ่นี่
บ้าน
นาขนง
บ้านเฮาบ้านนางขนองนี่บ้านพัว
อยู่บ้านบ้านนาขนงพุ่นเนาะ
อืม
โดยอันนี้มาอยู่บ้านน้ำพัวเนาะนี่
โอ้ยอยู่น้ำพัว
ทางใดทางอยู่ทางใดนะบ้านนาขนงนี่ มันไปทางใด
คนแรกดินแดงนี่ได้ทางออกตรงนั้นเลย
นี่ ดินแดงอืม
อืมอยู่
ออกมาแต่บ้านเฮานี่ก็เจอนาขนงแล้วแหละ
โอ้โดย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 แต่ว่าก็อยู่ในเมืองพีนนี่คือกันเนาะ
เมืองพีนี่
<laughs> อันแม่ก็สร้างครอบครัวมานี่จักปีแล้วนี่
โอ้ชาวปลายปีแล้ว
ชาม
อื
ชา
ชามสิบ
ม
สามสิบ
ชามสิบชามปีนี้แล้ว
เลย สามสิบสามปีแล้วเนาะ
ชา อืม
โอ้ก็มีลูกหกคน อืมโธ่พี่น้องเอ้ย
ชิบปลายไปแล้ว
มันบ่อยู่มันตายแล้วที่อยู่หก
ว้า ลูกสิบปลายพวกลูกนะ
อ่ะสิบ
อืม <laughs> แต่ว่าเพิ่นเสียเบิดเนาะเสียเกือบครึ่งหนึงนะเสียบ่แล้วกะ
อืม เออ
อ๋อเดือเดือหกคนพี่น้องเอ้ย
เออ
เจ้าก็แม่ก็ยัง อันบ่ได้กินยาคุมบ่
บ
บ่
่
ปล่อยธรรมชาติเลย
กินแล้วตะกี้
แต่กี้หันกินเดี๋ยวนี้
อืมกินแล้ว
อื
ละยาแล้ว
กินแล้วเลยมันเท่าแล้วเลยมันชุด
ม โดย
อืม
สุดแล้วตอนนี้เนาะ
อืม
<laughs> โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ทำอะไรกินจากกุ้งก็ยังได้อีก
อ่านี่เฮือนซานของแม่ ของอันเฮือนของลูกเพิ่นเนาะขอโทษพี่น้องเอ้ย เจ้าลูกชาย เออโดยโดย นี่แหละ อ้าวอันแต่ว่าลูกชายเพิ่นบ่อยู่เนาะตอนนี้เนาะ นะเดี๋ยวอันว่าจันก็สิเอาเงินฝากไว้ให้อันลูกชายเพิ่นนี่เด้อ
โดย
ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินเด้อซะเด้อเนาะเพราะว่าว่าจันเห็นแล้วก็โอ้ยตนสงสารเพิ่นพี่น้องเลยเพราะว่าคือสิเอาหยังบ่ทันได้อันนี้เนาะ
อืม
<laughs> เออแต่ว่าตอนนี้ก็อาศัยอยู่นำแม่บ่ลูกชายนี่
ใช่น้ำแม่แล้ว
เออเสือคาคิงอันว่าส่งคาคิงมาแล้วก็เนาะ
อืม อืม
โอ้พี่น้องเลยเจ้าอ่าเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้มอบให้ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินได้อซะเด้อ
โดย
โดย ก็โอเคซะเนาะเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้ให้แม่ไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำสู่ลูกชายเพิ่นกินเด้อ
อืมสาธุเอ้ย
ลูกชายก็
ลูกขอบใจลูกให้หังให้มีตอนนั้น
โดย โดย
ให้เขาหักเขาแพงอีก
โดย
ให้ลูก ไปสบายอยู่สบายให้อยู่ดีมีแหงลูกเอ้ยสาธุแหละลูกหลานอืม
เจ้า สาธุเนาะ <laughs> โดยนี่ก็เป็นเงินของพระครูเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพื่อแหละเงินเพิ่นส่งมาให้ว่าจันเนาะไว้ช่วยเหลือเบื้องต้นผู้คนที่ทุกข์ยากนี่แหละเนาะ
อืม
โดยอันนี้ก็โอ้เห็นเฮือนเห็นซานเพิ่นไฟไหม้พี่น้องเอ้ยบ่จันก็อ่าเอาไว้ให้ เอามอบเงินให้เพิ่นห้าสิบพันหรือว่าสองร้อยบาทเนาะ
อืม
ไว้ให้ซื้ออัน อยู่ซื้อซื้อไปเลยเบิ่งเนาะสู่ลูกเพิ่นกินเนาะลูกชายก็บ่บ่ค่อยบ่ค่อยเต็มร้อยปานใดบ่หรือว่าแนวใดอันเพิ่นจะเว้านะเพิ่นก็เพิ่นเอ่อเพิ่น
ปากกันมันบ่เที่ยงแต่ว่ามันจื้อแน่บ่จื้อ
มันมาเที่ยงยังมาเที่ยงมันปาก
อืม
แน่
แบบ
มัน
มันเพิ่นเป็นแต่เกิดบ่หรือว่าแนวใด
บ่มันเป็นมาแต่คิดอย่างไปคิดอย่างชีจมูก
ไปคิดอย่างอยู่ชีตะ
โอ
มาแต่หันแล้วก็
มู
้
เป็นบ้าเลย
เป็นบ้าปานนี้เนาะเป็นแบบ
อืมเป็นบ้าเลยบอกมันดีหุ่นชานมันแล้วก็เห็ด
เออ สาเหตุเพิ่นเป็นหยังอันเพิ่นจะเป็นแบบนั้นเนาะบ่ฮู้บ่
จักมันจังเฮา
ลา
ผีป่าผีลงบ่หรือว่าจังได
อืม
<laughs> เออ
ไปนำอาจารย์เขาว่าพี่ป่า
เอ
เดี๋ยวนี้เฮา
อไปหมดไปหม้อเบิ่งแล้วผีป่าเฮ็ด
อืม
เอ
เฮาไปปัวแล้วเดี๋ยวนี้มัน
อโด เพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวเพิ่นนี่เนาะเฮือนซาน แต่บัดไผใหม่เฮือนใหม่ซานเพิ่นน่ะบ่ไปอยู่นำแม่บัดนี้เนาะ
อืม
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเจ้าก็เป็นเงินของพระครูเด้อมื้อนี้เด้อพระครูปัญญาศิลาภรณ์อยู่ทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าก็
เออ
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะแม่เนาะ
เออ
เจ้าก็โอเคสำหรับมื้อนี้อาจารย์ไปก่อนนะซะแม่เด้อ
เออโดยโดย
โดยโดยโดยอ่าอยู่ดีมีแฮง
จะดีมีแหงลูกเอ้ยให้ลำรวย
สู้ๆเนาะโอ้ยเฮือนซานกับพี่น้องเอ้ย
งามแต่แห่งใดกว่านี้อีก
โดย เอ้ย
สาธุ
เอ้อเจ้า นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็เฮือนเพิ่นก็มุ่นคักนี่เนาะเหลือแต่เสา <laughs> ก็เป็นอีกเอ่อเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าจันทร์ผ่านมา เห็นพี่น้องเอ้ยเอ่อหมู่บ้านนาวายเนาะ อ่าอยู่ทางเมืองพีนพี่แหละ เออเฮือนซานบ้านซองเพิ่นก็เป็นส่วนหลายเนาะก็เป็นเฮือนซานที่หลังกระต๊อบน้อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปเขายังถามอยู่ว่า
โดยก็โอเคพี่น้องเนาะอ่าบ่าวจันทร์ก็ อ่าสิหาเลาะ พาพี่พาน้องชมเบิ่งบรรยากาศ อ่าอยู่บ้านนาวายพี่น้องเอ้ยอ่าก็เป็นอีกชนเผ่าหนึ่งเนาะชนเผ่าลาวเทิง พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าว่าจันทร์ก็ยังบ่เคยมาจากเทื่อหมู่บ้านพี่พี่น้องเนาะถือว่าบรรยากาศก็ดีได้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตามป่าตามรอนเนาะ อยู่ ป่าดงพี่น้องเอ้ยอันนี้ <laughs> มีได้เฮือนซ่านก็ตาม กระต๊อบน้อยๆพี่น้องเนาะเป็นหลังกะลังกระพากก็มีพี่น้องเอ้ย เป็นหลังไม้กระพาก โอ้ โดยกะ อ่าโอเคสามีเนาะพี่น้องเนาะว่าจันกะสีขอนำเสนอ อ่าสำนีก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้ากะอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งก็มาไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ถือว่า เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากตัวเมืองพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าหมู่บ้านนาวาย ทางเมืองพีนพี่พี่น้องเอ้ย กะอ่าเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะประมาณห้าสิบหกสิบหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยตาม อ่าถนนเนาะพี่น้องเนาะตามอ่าสายทางที่อ่าเพิ่นตัดผ่านพี่น้องเอ้ย กะ โอเคสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องขอกล่าวลาก่อนแล้วพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกราบ เอ่อขอบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบพี่น้องเลยโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกล่าวลาก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเด้อเจ้าไปก่อนแล้วบ๊ายบาย